สวัสดีครับ ผมโอมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว <laughs> สวัสดีครับ ผมโอมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเก้าอี้สุขภาพจาก Ergotrend นะฮะ ปกติเนี่ยผมจะนั่งทำงานอยู่หน้าคอมกับโต๊ะคอมเนี่ยวันหนึ่งประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อหรือว่าดูหนังอ่านบทความอะไรเนี่ย จนผมเนี่ยเกิดอาการออฟฟิศซินโดรมนะครับผมปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ ก็เลยคิดว่าจะซื้อเก้าอี้สุขภาพสักตัวหนึ่งนะครับ เพื่อมารองรับการทำงานนะ ก็เลยซื้อเก้าอี้ตัวนี้มานะครับผมและผมจะรีวิวเพื่อนๆฟังนะครับว่ามันเฟี้ยวขนาดไหนครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่วางแขนตัวนี้นะครับ มันสามารถปรับได้นะครับเดี๋ยวดูนะฮะก็คือจะให้ขึ้นมาก็ได้แบบมันได้หลายระดับมากเลยนี่หนึ่ง สอง สามเนี่ยคือได้หลายระดับมากแล้วเราก็สามารถ วางแขนในมุมที่เราต้องการได้ว่าจะให้สูงประมาณไหน แล้วนอกจากปรับความสูงได้แล้วเนี่ยมันสามารถเอนซ้ายเอนขวาตรงได้หมดนะครับผมก็ถือว่า เยี่ยมเลยนะ เดี๋ยวถ้าผมมาเทียบกับโต๊ะของผมนะครับ คือมันจะวางได้พอดีระนาบเดียวกับโต๊ะเลยนะ นี่ครับ นี่ครับที่วางแขนมันระนาบไปกับโต๊ะทำงานผมเลยนะ พอผมวางเนี่ยคือผมไม่ต้องเกร็งหรือว่าอะไรคือ กดคีย์บอร์ดได้อย่างนี้เลยนะครับ ส่วนมือขวาเนี่ยมันก็พอดีกับที่วางเมาส์ ซึ่งท่านี้แหละมันทำให้ไม่เมื่อย เพราะว่าถ้าเราอยู่กับเก้าอี้ที่มันไม่พอดีกับไม่ขนานกับโต๊ะทำงานเนี่ยมันจะต้องเกร็งต้องเมื่อยนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยเป็นตัวหลักเลย และอย่างที่สองนะครับก็คือตรงที่วางคอนะฮะ นี่ครับมันสามารถปรับระดับความสูงได้ด้วยนะ นี่ครับผมปรับให้ดูปุ๊บนี่ลงนะฮะ อันนี้ขึ้น นี่มันได้หลายระดับมากๆเลยนะ พอได้ ตรงตำแหน่งที่เหมาะสมกับหัวกับคอเราแล้วเนี่ย แล้วก็ยังปรับขึ้นลงได้อีก นี่ฮะปึ๊บปึ๊บ นี่ ให้มันแบบเข้าพอดีหัวพอดีคอ เนี่ย เท่านี้ผมก็สบายแล้ว และความที่มันยอดเยี่ยมอีกอย่างนึงนะครับ ก็คือมันปรับพนักพิงด้านหลังได้ด้วยนะครับ มาลองดูฮะนี่ฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ถึงห้าระดับเลยนะครับผม เราก็ต้องหาที่มันแบบว่าประคองสรีระด้านหลังเราให้มันพอดีนะ อืม และถ้าสมมติมันขึ้นมาจนสุดแล้วเนี่ยเราอยากจะให้กดลงเนี่ย แล้วก็ดันไปให้สุดเลยนะครับ แล้วมันจะไหลลงมาเอง ปึ๊บ อย่างนี้นะฮะ คราวนี้เราก็มาลองดูว่าไอ้เบาะด้านหลังของเราเนี่ย มันควรจะอยู่ระดับไหนนะครับ ถึงจะดี สำหรับผมเนี่ย ขึ้นมาสักประมาณ หนึ่งจึ๊กก็โอเคแล้วเนี่ย แล้วก็อีตัวนี้นะครับ ยังสามารถล็อกเอนได้ด้วยนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะ สมมุติถ้าเราทำงานจนเหนื่อยแล้วเราอยากจะเอนพิงอย่างเงี้ย ปกติมันจะมันจะเอนคืนใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเราอยากให้มันล็อกไว้เนี่ย เราแค่มาเลื่อนไอ้ตรงที่เป็นตัวล็อกตรงนี้นะ ให้มันเลื่อนขึ้นมาปุ๊บ คราวเนี้ย มันก็ไม่เอนคืนมาแล้ว มันก็เราก็ดูยาวๆ แล้วถ้าเราจะเอาคืนเนี่ย เราก็แค่คลายมัน คลายล็อกกดลงปุ๊บ มันก็ตามมาแล้วหรือต่อให้ เราไม่อยากเอนเนี่ยเราอยากจะเหมือนเป็นท่านั่งทำงานตลอดเนี่ยแล้วก็ เลื่อนไอ้ตรงเนี้ยให้มันล็อกไว้ปุ๊บ คราวนี้เราเอนไปไม่ได้แล้วมันติดแล้วและตรงที่มันใกล้ๆกันนะครับสามารถเลื่อนเบาะตรงนี้ให้มันขยับได้ด้วยนะครับผมนี่ฮะพอเลื่อนมาเงี้ย นี่เลื่อนได้ปุ๊บ หรือจะให้เลื่อนคืนที่เดิมก็ นี่ ก็คือสามารถทำให้เราหาตำแหน่ง ที่เราวางก้นแล้วมันเต็มก้นได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเบสิกเลยนะครับที่เก้าอี้ส่วนใหญ่เนี่ยควรจะทำได้นะครับก็คือการ กดขึ้นนะครับมีปึ๊ดนี่แล้วก็กดลง อ่ะอันนี้และวัสดุที่เขาใช้สำหรับไว้วางแขนหรือว่าไว้รองก้นเนี่ยคือมันเป็นวัสดุที่ดีมากนะเรามาดูที่วางแขนนะครับเนี่ย คือมันเป็น วัสดุที่วางแล้วแบบไม่ได้ถึงกับนิ่มมากอะแข็งๆนะครับผมพอวางแล้วเนี่ยมันก็สบายแขนนะแล้วก็เบาะนะครับเบาะที่นั่งเนี่ยฮะ คือปกติเนี่ยเบาะเนี่ยมันจะไม่ค่อยหนานะแต่เนี่ยคือแบบหนามากเลยผมลองกดไปให้ดูนะครับ เนี่ย แล้วก็แบบเด้งคืนสภาพอย่างเร็วมากตาข่ายที่รองหลังนะครับที่ผมเคยใช้ก่อนหน้านี้เนี่ยตาข่ายมันจะเป็นแบบบางๆไม่ค่อยแข็งแรงกดไปแล้วก็ยุบแต่อันเนี้ยคือแบบ เป็นตาข่ายแบบรุ่นหนาแล้วพอกดไปเนี่ยมันก็คืนตัวอย่างเร็วมากเลยนะครับก็คือถือว่าเป็นแบบตาข่ายที่คุณภาพแบบเกรดพรีเมียมเลยอะ แข็งเป๊ก <laughs> แต่ครึ่งมันก็ระบายอากาศได้ดีนะครับผมแล้วก็ให้ดูตรงนี้นะครับตรงล้อครับ ดูกว้างๆเลยฮะ คือมันเคลื่อนแบบ เคลื่อนได้พลิ้วมากแล้วก็ไม่มีเสียงเอียดอาร์ตให้หนวกหูเลยนะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดของเก้าอี้สุขภาพของ Ergotrend นะครับผมรุ่น Doom นะฮะซึ่งเขามีประกันหนึ่งปีด้วยนะครับผมคือถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถไลน์ไปหาเขาได้นะ ก็ถือว่า ซื้อเก้าอี้สักตัวเนี่ยมาไว้ทำงานเนี่ยผมว่ามันคุ้มนะหนึ่งในสามของชีวิตคนเราเนี่ยมันคือการทำงานนะใครที่ดูรีวิวนี้แล้วเนี่ยคิดว่าอยากจะซื้อรุ่นนี้ทันทีเนี่ยผมอยากจะแนะนำว่าให้ไปลองดูที่โชว์รูมก่อนนะครับผมเพราะว่า คือจากด้วยความสูงความใหญ่ ของคนเนี่ยไม่เท่ากันการที่จะไปลองเก้าอี้ตัวไหนให้เหมาะสมกับคุณเนี่ย มันก็อาจจะดีกว่านะครับผมของแพงเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับคุณนะ ของถูกอาจจะดีกว่าก็ได้ก็คืออยากให้ไปลองที่โชว์รูมครับมีเซลล์เนี่ยเขาให้คำปรึกษาที่ดีมากๆเลยนะครับอ่านี่ครับผมจะมารีวิวเก้าอี้ตัวเก่าที่ผมใช้ทำงานให้ดูนะครับเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ครับพอนั่งแล้ว ชัดเลยนะฮะว่ามันทำงานไม่ถนัดมากๆเลยนะฮะอย่างแรกคือไม่มีที่รองคอนะเวลาทำงานที ผมก็ต้องอย่างเงี้ย คือคอผมก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละเอนไปข้างหน้าแล้วก็แขนเนี่ยมันไม่ได้ระดับนี่มันเลยเยอะเลยผมก็ต้องเกร็งอย่างเงี้ยเกร็งนั่งต่อต่อเกร็งซึ่งพอนั่งทำท่าทำงานนี้ไปนานๆเนี่ยผมเสียสุขภาพแน่นอนอ่ะเนี่ยแล้วพอจะลุกทีก็ คือโคตรเสียงดังอะเวลาพูดอะไรทีรีวิวหนังอะไรทีเนี่ยแม่งขยับตัวแล้วมันเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเงี้ยน่ารำคาญไงอ่ะเรามาดูตัวนี้อย่างแรกเลยแขนได้ระดับกับโต๊ะปุ๊บแล้วเวลาผมทำงานเนี่ยคอมันก็มีที่ล็อกไงผมก็เหมือนกับนั่งตรงๆแล้วก็ทำงานไปอย่างเงี้ยมันก็เลยสบายนะครับผมคือนั่งทำงานได้นานอะแต่คือเอาจริงๆนะเราก็ควรลุกทุกหนึ่งชั่วโมงอยู่ดีอะต่อให้เรามีเก้าอี้นะครับยังไงมันก็ควรจะลุกไปกินน้ำลุกไปเดินลุกไปอะไรสักหน่อยเหมือนผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะยังไงมันก็ไม่คนเราก็ไม่ควรจะนั่งทำงานติดเก้าอี้นานๆอยู่แล้วนะแต่คืออย่างน้อยถ้ามันช่วยได้สักหน่อยก็คงจะดีอะและถ้าคราวหน้านะผมซื้ออะไรมาผมก็จะรีวิวเพื่อนๆฟังกันอีกนะครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้ครับผมโอมก็ลาไปก่อนสวัสดีครับอ้าวลองดู
ฟิว
นี่นี่ปิ้ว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 